สวัสดีครับเรา ขอสวัสดีวันที่ยี่สิบเก้าครับก่อน สิ้นเดือนหนึ่งวันนะครับจากร้านเจเจมส์จันท์นะครับ เราก็ได้ ขายพลอย มาหลายปีแล้ว นี้เราก็ ช่วงนี้เราก็ให้ท่านคุ้นหน้าคุ้นตากับพลอยจันทร์นะครับพลอยจันทร์ นี่เป็นพลอย พลอยมรกตจันทร์นะครับพลอยมรกต ถ้าดูจากกล้อง ใน โน้ตบุ๊ก จะมองไม่ค่อยชัดเนี่ยเราดูดูกลางคืน เราให้ดูว่า พลอยที่เราขายนี่ครับส่วนใหญ่จะเป็นพลอยจันทร์เนื้อแข็งนะครับแล้วก็เป็นพลอยไทย เพราะว่าพลอยต่างประเทศเนื้ออ่อนๆเราไม่ค่อยไม่ค่อยชอบครับเพราะว่าเราอยู่กับ พลอย มานานเราก็ชอบเป็นพลอยพลอยไทย สีสวยๆที่มันเป็นธรรมชาติธรรมชาติมากกว่านะครับ ถึงว่าเว็บของเราจะไม่ค่อยมีพลอย เนื้ออ่อนมากนะครับก็มีติดไว้บ้างแต่จะเน้นพลอยไทยนะครับ วันนี้เรา เอ่อ ได้ขายพลอยทาง YouTube ก็คนก็เริ่มสนใจ แล้วก็เริ่ม อยากได้พลอย แต่ก็กลัว ว่าจะเป็นของปลอมนะครับ เกิดถ้าของปลอมขึ้นมาก็จะเสียใจนะครับทางเว็บเราก็ หน้าร้านเจนเตยก็จะเน้นพลอยแท้นะครับ เราจะไม่ ให้พยายามไม่ให้หลงไปเลยพลอยเทียมนะครับ พยายามไม่ให้หลง เพราะเราก็อยู่กับพลอยแท้มาตลอดนะครับ วันนี้เราก็ออกมายืนยันว่าพลอยที่เราขายเนี่ยเป็นพลอยแท้ ถ้ามีปัญหารับเปลี่ยนรับคืนนะครับ ถ้ามีปัญหาเป็นพลอยเทียมนะครับรับเปลี่ยนรับคืน เรารับผิดชอบในพลอยที่เราส่งไปนะครับไม่ใช่ว่า ส่งไปแล้วบอกเทียมแล้วเราไม่สนใจ เราก็จะพยายามที่จะไม่ให้ ผิดพลาดพูดง่ายๆพลอยเทียมเรารู้ว่าเป็นพลอยเทียมเราจะไม่ส่งไปแล้วเราก็ไม่ขาย พลอยเทียมนะครับ วันนี้เรา เอ่อเปิดตัวอย่างกว้างขวางใน YouTube นะครับ หลายท่านเปิดไปก็เจอร้านเจนาเชยหรือร้านเจเจมจันนะครับเต็มไปหมดในหน้า YouTube นะครับเพราะเราก็ตั้งใจที่จะทำงานตั้งใจที่จะขายพลอยแท้ที่เรา เก็บสะสมมาหลายปีนะครับ วันนี้เราก็ ได้ ลูกค้าได้ขาประจำที่ประทับใจเพราะเรา บริการถึงที่สุดให้คนถูกใจนะครับให้ผู้คนถูกใจมีปัญหารับเปลี่ยนรับคืนเพราะว่าทำรับเปลี่ยนรับคืนแล้วความพอใจก็จะมีเกิดขึ้นนะครับ ถ้า ไม่สนใจรับผิดชอบก็จะทำให้คนไม่ พอใจในสินค้าเราแล้วก็ปากต่อปาก ทำให้ อนาคตเราก็จะไม่รุ่งโรจน์นะครับเราก็คิดว่า ต้องรับผิดชอบนะครับในสินค้าของเราถ้ามีปัญหารับเปลี่ยนรับคืนเราก็เน้นเน้นนะครับ ถึงว่าพลอยของเราจะไม่มีพลอยเทียมเลยไม่มีพลอยสังเคราะห์เลยที่เห็นอยู่ ที่เป็นสต็อกพลอยนะครับสต็อกพลอยที่เราได้นำมาเสนอนี้ก็ อยู่ในกลุ่ม พลอยแท้ทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าท่านสนใจเรื่อง พลอยจะเอาไปค้าขายจะไป เอ่อเป็นกิจการเราขายปลีกและขายส่งนะครับ เงินที่ได้มาเราก็เอาทำประโยชน์กับสังคม ถ้าส่วนใหญ่ พูดง่ายทำประโยชน์สังคมส่วนใหญ่นะครับ พลอยที่เราเก็บไว้นี่ก็ ท่านที่ซื้อก็จะมีส่วนร่วมทำประโยชน์กับสังคมแน่นอนนะครับไม่ใช่พูด แอบอ้างหรือว่าเอามาอ้างนะครับเรื่องจริง เราก็พูดจากเรื่องจริงและการ กระทำของเราก็ทำจริงๆวันหน้าจะได้เห็นโครงการต่างๆมากมาย ที่เราเริ่มได้ บรรจุเข้าไปใน YouTube แล้วก็มีสถานที่ ที่ปฏิบัติธรรมจริงที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับเป็นห้องพระ ถ้าเป็นคนที่เป็นญาติธรรมก็จะเข้าใจห้องพระคืออะไร และธรรมะที่เราได้ศึกษาคือวิถีอนุตตรธรรมคืออะไร จุดประสงค์ มีการศึกษาเพื่ออะไรและได้ผล กับตัวเองอย่างไรนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตที่ต้องมาศึกษาธรรมะวิถีอนุตตรธรรมในยุคนี้นะครับเรียกว่าธรรมะยุคขาว ยุคสุดท้ายปลายกลับ แล้วเราก็เข้าศึกษาด้านธรรมะ ความเป็นมาของพระศรีอานที่ ชาติต่อไปเราจะได้ ไปเกิดในในดินแดนของพระศรีอาน เราก็ต้องเตรียมศึกษาจากชาตินี้นะครับ ฉะนั้นเราจึงตั้งกองทุนพลอยเพื่อจะทำ วัดพระศรีอานทำสถานที่ปฏิบัติธรรม ทำสถานที่ปฏิบัติธรรมให้รองรับ กับผู้คนที่จะมาศึกษา ด้านด้านด้านธรรมะของ หลักของพระศรีอานในวัน ข้างหน้าในชาติหน้านะครับ แล้วก็สร้างโรงเรียน สอนให้คนเป็นคนดีหรือสอนให้คนมี มีคุณธรรมแล้วก็มี ธรรมะอยู่ในตัวเอง วันนี้เราก็เลยจัดสถานที่ รองรับผู้คนในอนาคตที่จะเกิดขึ้น ที่มีปัญหาทุกข์กายทุกข์ใจนะครับ เราก็เปิดหน้าร้านเจนาเชยเต็มที่แล้วเราก็มาพูดให้ฟังนะครับประจำประจำนะครับว่าอุดมการณ์ของเราคือ ด้าน สังคม และบันทึกไว้ใน YouTube มากมายเราก็เป็นหลักฐานนะครับวันหน้าก็เป็นหลักฐานว่าเราพูดไว้เนี่ยจะเป็นจริงไหมหรือว่าหลอกลวง หรือลวงลวงโลกลวง สังคมนะครับ วันนี้เราขอ ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าร้านเจเจมส์จันท์ขายพลอยเพื่อเอามาทำประโยชน์กับสังคมซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นการ ทำให้กับเพื่อนมนุษย์ทำให้กับสังคมจริงๆนะครับ หลายท่านอาจฟังแล้วอาจจะ งงเกี่ยวกับ งานที่เราทำ เอ่อต่อต้องถ้ามีปัญหาหรือว่าสงสัยก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ